ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะคะเชิญเลยค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ โอ้โหไวมากครับเรียบร้อย
นี่ค่ะ
ก็หมดไป120แทน นี่ทำคลิปรอบเย็นนะฮะ วันนี้จะไปใช้สิทธิ์คนละครึ่ง มาครับวันนี้แว้นมาแล้วครับ อยู่เมืองจันทร์มันต้องแว้นครับ ช่วงเย็นรถติดครับพาทัวร์ดูบรรยากาศตอนเย็นครับ ของผมใช้สิทธิ์ได้ภายในวันพรุ่งนี้แต่วันนี้ใช้ก่อน เติมตังลงในแอปเป๋าตังไป300ครับยังไม่ได้ใช้สักบาทหนึ่งเลยนะวันนี้จะไปดูขั้นตอนทำไม่เป็นเหมือนกัน ต้องให้พี่เขาช่วยครับเดี๋ยวดูครับมันจะเป็นไง อันนี้บริเวณตลาดน้ำพุครับ นี่เป็นแลนด์มาร์คครับใจกลางเมืองนี่มีน้ำพุครับ นี่เป็นโซน ตลาด นะย่านนี้จะมีของกินครับ แล้วก็มาโซนนี้ครับ โอ้โหเจ๊จูคนเยอะเนี่ย อันนั้นแท้
300
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว แทน เกี๊ยวทอดพร้อมน้ำจิ้ม
ของใครคะ
เอาอะไรดีวะ
ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะคะเชิญเลยค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ครับ
อันนี้นะคะ ใส่ไปเลย ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ผสมนะ
ไรซ์แครกเกอร์ชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ขนมนางเล็ดคืออะไรครับขนมผิงอันนี้มีของฝากนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมเดี๋ยวไปเลย คนใช้บริการเยอะไหมครับตอนนี้
เยอะมาก
ขายดีมากเลยนะ
เยอะมากค่ะ
เหรอครับ
วันหนึ่งก็ตก60กว่าคน70คนได้
ขายดีมากเลยตอนนี้สบายใจ
มากขายขึ้น
<laughs> สบายใจ
<laughs> ช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะโอเค คือรวบรวมให้ได้150หรือยังไงครับหรือว่าเท่าไหร่ก็ได้
คือแล้วแต่ลูกค้าจะซื้อบางคนก็ซื้อเขาจะเหลืออยู่แค่5 บาทเนี้ย
ส่วนใหญ่อะ
ส่วนใหญ่เป็น100
อ๋อ
ก็แล้วแต่ค่ะบางคนเขาเคยที่เคยลูกค้าที่เคยซื้อ50
ส่วนใหญ่
บาท
ครับ
ก็จะมาซื้อ100
อืม
เพราะว่าเขาได้เพิ่มขึ้นไปถามว่า เขาซื้อเยอะเพราะว่าพรุ่งนี้เขาจะไว้ให้ลูกกินตอนเช้าได้
อ๋อ
คือมัน
ต้องวางแผน
ใช่
แต่นี้ก็ดีให้ประชาชนวางแผน
ดีค่ะดีค่ะ คือก็เหมือนกับเขาซื้อเพิ่มขึ้นได้คือเขาแบบ จากคนที่เคยซื้อ20เขาก็จะขอซื้อเป็น30
อืม
คือเขาสามารถกล้าที่จะซื้อขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะ
โอ้แสดงว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดี
โอเคเลยค่ะดีเพราะว่ามันได้ทั้งคนขายและคนซื้อ
อืมแล้วไปเป็นร้านทั่วไปร้านตามตลาดนัดตลาดเรื่องได้หมดเลย
มัน พวกของชำก็โอเคเลยนะคะเขาไปซื้อข้าวสารได้ไปซื้อน้ำตาลได้
นะฮะ
คือร้านที่จะร่วมโครงการมันน้อยมากร้านขายของชำพอตอนนี้มีละร้านรุ่งเรืองเนี้ยคนเริ่มไปซื้อกันแล้วค่ะ
ครับ ครับ โอ้
ร้านสมทวินอย่างเงี้ยเขาไปละ
อย่างนี้น่าจะให้ขยายไปเรื่อยๆดี
จริงๆนะ <laughs> แต่ว่าอย่าบ่อยเลยค่ะ เนาะมันก็ตาม step เขาอะ
ตามเป็นสัก3 เดือนรอบนึงอะไรอย่างนี้
ใช่จริง
กระตุ้นนะ
ขอสักปีหนึ่งมีสักครั้งหรือสองครั้งโอเคถ้างั้นก็
อืม
จริงๆค่ะทำถ้าทำก็ทำได้นะคะ
ดีเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผม
ช่วยได้เยอะ
เลือกก่อน อันนี้ลูกชิ้นอะไรครับ
อันนี้หมูค่ะแล้วนี่เอ็นหมูของไปรษณีย์
อ๋อลูกชิ้นไปรษณีย์อันนี้หมูอันนี้เท่าไหร่นี่
ไม้ละ10 บาท
20 30 40 50
นะคะวางเลยค่ะ
นี่ไปแล้วครับ5 ไม้ เอาไหนพี่เอาไหนมาขอ เรามาดูหนูน้อยกันครับครับพี่ถ่ายเนาะ
ระวังปลายไม้นะคะไม้แหลมๆมา
รอนะ
ผสมไหมจ๊ะ
ผสม
ค่ะ
ลูกชิ้นอันใหญ่นี่อะไร
อันนี้ปลาค่ะเหมือนกันแหละค่ะเพียงแต่ว่ายี่ห้อเดียวกัน
ปลาเหรอ อ๋อ ครับครับครับ
นี่แนะนำหมูยอหมูยอตัวนี้อร่อยก็จะทำมาส่งทุกวันเลยค่ะ
เนี่ยเท่าไหร่แล้วเนี่ย 5 6 7 8 9 9อ่ะ
อันนี้ไข่ผสมไหม อ๋อลืม
ไม่รู้เท่าไหร่แล้วครับอ่ะคราวนี้พอครับ
1 2 3 4 5อันนี้60 บาทนะจ๊ะ
เดี๋ยวดูแอปครับ วันนี้สแกนหน้าไม่ได้ครับใส่แมสอยู่ 300
แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยว
แป๊บนึง
ตัวนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ข้างบนถูกแล้ว
อันไหนอันนี้
อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะอืม
แล้วก็อ๋อสกิล คือกด
120ก็จะเหลือ110 บาท
ครับผม
ค่ะ
อืมแกนนั่นน่ะ
น้ำจิ้มหนูแยกให้นะคะ
กดเลย
เอ๊ะเอาอีกไม้นึงจะได้
ได้
ลงตัวเนาะ
ตัวนี้แหนมอร่อย
ได้จะได้ลงตัว
ตัวนี้แหนมอร่อยค่ะ
นะแล้วตอนนี้ก็กดสแกน
อืมอืมอืม
QR code
เดี๋ยวหมอแม่ค้าของ QR code แม่ค้า
รอ QR code แม่ค้าครับแป๊บนึง อ๋อแม่ค้าก็มีเป็นแอปอยู่ของแม่ค้าใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ทั้งหมด120
ครับ โอ้โหไวมากครับเรียบร้อย ก็หมดไป120 60 บาทยืนยัน
อืม
ได้ค่ะ
ชำระเงินโอเคยืนยันใช่ไหมครับ
ค่ะ
รหัสผมอย่าไปเลียนแบบนะครับ เปิดเผยรหัส โอเคสำเร็จครับเรียบร้อยนะฮะ
ครู่นะคะ คุณอธิธรป่ะคะค่ะเรียบร้อยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ โอเคตัวนี้อันนี้โอเคครับถูกต้อง
ค่ะใช่ค่ะ
นะ
เข้ามายิงเกือบ70 คน
โอ้
<laughs> เข้ามาใช้เฉพาะ สแกนเนี่ย
ผมว่ามันก็ทำให้มันคึกคืน
โอเคค่ะดีมาก
ครับผม
ขอบคุณนะคะยินดีต้อนรับค่ะ
ครับผม ครับโอเคเรียบร้อยครับ ง่ายได้ครับ
ง่ายนะ
ง่ายครับง่ายครับแล้วเราก็ ไม่ได้ คือใช้ตังค์ในแอปอย่างเดียวก็คือเติมเข้าไปนะฮะ
อืมไม่ต้องจับเงินสด
ไม่ต้องจับเงินสดใช้เงินในแอปนี่แหละสแกนเข้าไป
อ่า
เราก็ไม่ต้องเติมเข้าไปเยอะเติมเข้าไปวันหนึ่ง
300
300หรือว่า100 200แล้วก็แล้วแต่เพราะเรารู้ว่าเราจะใช้เท่าไหร่เนาะ
อ่า
เพราะเรารู้ว่าเราจะใช้แค่ไหนกี่บาท บางทีก็ใช้แค่มื้อนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช้200เราก็จ่ายแค่100เดียว
โอ้นะมันดีจะตายสบายใจอันนี้ดูบรรยากาศตอนค่ำครับจันทบุรี ยังมีอีกหลายร้านนะที่อยากซื้อเนี่ยอย่างเช่นเนี่ย เย็นตาโฟโอ้โหคนเยอะมาก
นี่ก็คนละครึ่ง
เนี่ยการนั้นมีป้าย
ของคอแมสยังมีคนละครึ่งเลย
นะฮะ เนี่ยร้านนี้เดี๋ยวผมจะมาร้านนี้เนี่ยวันหลังข้าวมันข้าวหมูแดงที่โปรดปราน
นี่ก็คนละครึ่งในปลาหมึกย่าง
ทั้งนั้นเลยปลาหมึกย่างเอานี่ร้านประจำผมนี่ว่าปลาหมึกเดี๋ยวพรุ่งนี้มา
เออจัดไปเลย
อ๋อโอ้โหดูคลึกครื้น
นี่ ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกันสองร้านอยู่ใกล้กันร้านที่ใช้ก็คนจะเข้ามากกว่า
ที่ แน่นอน <laughs> อันนี้ครับ
อืม เขาใช้ได้ใช้แค่ครึ่งเดียวเสียตังค์แค่ครึ่งเดียว
อ่า อ่า คือถ้าเป็นพวกร้านที่แบบว่า แบบเป็นอาหารหลักๆอ่ะตามมื้อเนี่ยโอ้โหเยอะมากเช่น ร้านอาหารร้านข้าวร้านสเต็กร้านพวก กาแฟชาโอ้โหอันนั้นจะเยอะกว่านี้เยอะมากเลย
ครับหรือว่าอย่างไปมื้อเที่ยงเนี่ยริมหมูสะเต๊ะเนี่ยโหยสบายเลยใช่อาหารอร่อย
โอ้ เออร้านหลักเลยร้านหลักอ่ะ
ร้านริมหมูสะเต๊ะไปกินได้เลย
ถ้าปกติร้านหมูลิ้นหมูเต้อะอาหารหลากหลายแล้วก็โอ้โห150นี่ผมว่ากินจุกอ่ะ
ใช่ อ่ากินร้อยกิน300จ่าย150อ่ะ
เออ นะ โอเควันนี้ มีที่ นำทางครับมาช่วยกันรีวิว <laughs> การใช้แอปแล้วก็ร่วมโครงการคนละครึ่งครับ เอาเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ท่องราตรีเข้าตลาด นี่ฮะเป็นศูนย์กลางของจันทบุรีเลยตลาดเขาเรียกตลาดน้ำพุฮะ โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ